สวัสดีครับท่านผู้นำทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมมีเรื่องราว อยากจะพูดคุยกับพวกเราสักนิดนึงนะครับ ก็ให้ใช้เป็นผ่านคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ่อเพื่อที่จะได้ฟังซ้ำได้หลายๆรอบนะครับ ในขณะที่วันนี้เนี่ยในขณะที่คนที่เราตั้งคำถามว่าทำไมเราไม่ได้ทำไมเราปิดการขายไม่ลงทำไมเราไม่มียอดนะครับ ในขณะที่เราบอกว่าเราไม่ได้ แต่มันมีใครบางคนที่ทำได้อยู่ และคนที่ทำได้อยู่นั้นเนี่ยก็เป็นคนในบริษัทเดียวกับเรา เริ่มต้นทำธุรกิจมาพร้อมๆกับเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเฉลยคำตอบว่าทำไมวันนี้เราถึงไม่ได้ ในสิ่งที่เราต้องการ นะครับ บางคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ทำไมคนนั้นทำได้ทำไมคนนี้ปิดได้ทำไมฉันถึงไม่ได้นะครับ เรามาฟังเรื่องนี้กันเลยนะครับคำแรก ก่อนที่จะ ไปเรื่องอื่นกันต่อนะครับ ถ้าวันนี้เราเป็นผู้นำสิ่งแรกที่จะต้องตอบให้ได้เลยก็คือว่าวันนี้เรากำลังโฟกัสใครอยู่ในสายงานของเราใครโฟกัสใครอยู่ แล้วเวลาโฟกัสเราโฟกัสยังไง เราจับมือลงทำงานพื้นฐานกับเขาจริงไหม ถ้าเราจับมือทำงานพื้นฐานจริงเราจับมือทำทำงานพื้นฐานหนักมากพอไหม เราจับมือเขาโทรนัดหมาย list รายชื่อคัดคนเกรด A หรือเปล่า ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาที่เราไม่ค่อยได้กันเนี่ยต้องถามว่าวันนี้เรามัวแต่คุยเรื่องอะไรกันอยู่เราโฟกัสเรื่องเป้าหมายในธุรกิจเดอะเจมอย่างต่อเนื่องไหมหรือเราโฟกัสแค่ยอดอย่างเดียวอารมณ์แบบประมาณว่าได้ยอดเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ปล่อยทันที เราท้อแท้เวลาที่เราไปแล้วเราไม่ได้ พอเวลาเราไปแล้วเราไม่ได้เราท้อท้อไม่พอเราชอบไปส่องดูเครือข่ายอื่นไหมเราชอบไปดูบริษัทอื่นเราชอบไปดูคนอื่นเราชอบไปดูธุรกิจอื่นไหมมันทำให้จิตใจของผู้นำอย่างเราเนี่ยมันไม่ได้หล่อหลอมรวมให้เป็นหนึ่งเดียวกับทีมงานของเราไงเพราะว่าบางทีเราอาจจะเป๋หรือเปล่า การโฟกัสคนหนึ่งคนให้สำเร็จจริงๆนะครับมันไม่ใช่ว่าเวลาเราท้อทีไรเนี่ย เราก็ไปเที่ยวเล่นเวลาเราท้อทีไร เราก็ปล่อยร่างกายให้มันชิลๆปล่อยให้วันหนึ่งวันมันหมดไปแบบชิลๆเที่ยวเล่นไปเรื่อยๆเวลาเราไม่ได้เราก็เที่ยวเล่นเราก็ หยุดทำงานพื้นฐานแล้วก็ความเชื่อตก เรารู้หรือเปล่าว่าในสิ่งที่เราทำแบบนั้นเนี่ยมันทำให้ตัวเราเองเนี่ยกำลังทิ้งทีมงานไปทีละคนทีละคนทีละคนเพชรเม็ดงามที่อยู่ใกล้ตัวเรากำลังค่อยๆหลุดไปทีละคนทีละคนทีละคน เวลาเราสาวรายชื่อนะครับสาวรายชื่อเนี่ยเราต้องสาวรายชื่อให้ได้คนเกรด A มาจริงๆและไปจับมือทำงานพื้นฐานให้หนักจริงๆช่วงนี้คนกำลังหางานสิ่งที่ทำกับสิ่งที่พูดอ่ะมันต้องทำให้ได้ด้วยนะครับคนกำลังหางานกันเยอะมากมันไม่ใช่ว่าเรา เราพูดเป็นสองเท่าของสิ่งที่ทำ ถ้าเราพูดเป็นสองเท่าของสิ่งที่ทำอ่ะผลลัพธ์ไม่เกิดหรอกมันต้องทำเป็นสองเท่าของสิ่งที่พูด นะครับเพราะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย คนผู้นำเราบางทีก็ชอบเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มากระจายข่าวสารให้กับทีมงาน บางทีก็ไปกระจายข่าวสารโดนแย่งสายงานบ้างละ โดนเอานู่นโดนนี่โดนนั่นบ้างละ คือวันนี้ประเด็นคือเราสื่อสารอะไรกับทีมงานซ้ายขวา เราสื่อสารอะไรกับใต้ล่าง คำพูดที่ออกจากปากเรามันเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจ วางเป้าหมายและพาเขาไปทำงาน หรือมันเป็นคำพูดที่บั่นทอนจิตใจ คือบางทีเราพูดอะไรไปเราไม่รู้ว่ามันลบ แสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ส่ง แต่เรื่องลบๆให้กับทีมงานจนทำให้ทีมงานเราไม่เลยทำให้ทีมงานเราไม่โตโตไงครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราพูดไหนเราก็ได้เรื่องนั้นน่ะ เราอยากให้ใครสนใจเราอ่ะ อยากเป็นที่หนึ่งอ่ะ หน้าที่ของเรามีอย่างเดียวเลยคือ เราต้องดูแลคนของเราให้อยู่ในบรรยากาศ ให้อยู่ในเรื่องบวกๆ ไม่งั้นนะ ธุรกิจของเราอ่ะ มันก็จะล้มลงไม่เป็นท่า การที่เราจะเอาชนะคู่ต่อสู้ การที่เราจะเอาชนะคู่แข่งเนี่ยได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันจะทำชนะแล้วแบบ แล้วแบบสะใจมากที่สุดเลยก็คือ การที่เราโฟกัสคนของเราให้สำเร็จจริงๆอ่ะ เอาให้มันสุดๆไปเลย แล้วเราจะได้ไม่ต้องเราแบบคือไงอ่ะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจว่าวันนั้นทำไมเราไม่ทำเต็มที่ ทำไมวันนั้นเราไม่ทำแบบสุดชีวิตอ่ะ คือแบบเวลาที่เราทำเดอะเจมอะครับ คือเราก็ต้องสุดชีวิตกับมันไปเลย แล้วก็โฟกัสคนของเราให้มันสำเร็จแบบจริงๆจังๆ คนอื่นเขาจะได้อิจฉา คนอื่นเขาจะได้เสียดาย ว่าอดีตเขาเคยโดนคนอย่างเราโฟกัส แต่เขาไม่ได้ลุยสุดชีวิตจริงๆ สรุปก็คือวันนี้เราลงมือทำงานพื้นฐานจริงหรือเปล่า สรุปว่าวันนี้เราโฟกัสใครเป็นคนคนจริงหรือเปล่า